อ่ะ ดังนั้นเนื่องจากว่าตัว Riemann tensor เนี่ยมันไม่มีค่ามันมีค่าเท่าเดิมใช่ไหมครับ ดังนั้น เหมือนเดิมนะครับ ไอตัวนี้นะครับ เหมือนที่เราสรุปไว้นะครับว่า psi mu เนี่ย จะเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับผม เพราะยังไงล่ะ เพราะสุดท้ายแล้วมันก็ตัดกันอยู่ดีใช่ไหมครับนะไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรก็ตามนะ ไอเทอมหลังเนี่ยมันก็จะหายไปอยู่ดีนะครับ โอเค ดังนั้น ตรงนี้เรามีอิสระนะครับ ดังนั้นนะครับ เรามี อิสระ ในการเลือก รูปแบบ ของตัว psi mu ตรงนี้นะครับผม ไอการที่เรามีอิสระในการเลือกเนี่ย มันมีชื่อด้วยนะครับ เราเรียกว่า gauge choice นะครับ เรียกว่า gauge G A U G E gauge choice นะครับ การเลือก gauge นั่นเอง เราก็เลือก gauge เลือกไอตัว psi mu เนี่ย ที่มันเหมาะสมนะครับ เพื่อให้สมการหรือว่าสมการของไอน์สไตน์เนี่ย มันหน้าตามันง่ายๆนะครับผมหน้าตามันแบบดูดีขึ้นนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเค ดังนั้น ตอนนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะครับว่า หน้าตาของไอตัว gauge เนี่ยไอตัว psi mu เนี่ยนะครับ หน้าตาเราควรจะเลือกยังไงดีนะครับ ก็ย้อนกลับมานะครับ ดังนั้น เราจะมาเลือกตัว psi mu กันนะครับ ย้อนกลับมานะครับ พิจารณา สมการไอน์สไตน์นะครับผม สมการไอน์สไตน์ โอเค ก็คือสมการไอน์สไตน์หน้าตาจะยาวๆหน่อยนะครับ ใน coordinate เก่านะครับ ใน coordinate เดิมก่อน เราจะยังไม่เปลี่ยน coordinate ใหม่นะครับใน coordinate เก่าตรงนี้ อันนี้มีค่าเท่ากับ จะยาวๆหน่อยนะครับ1ส่วน2 diff coordinate เก่านะครับ Diff new s sigma s sigma mu ลบ diff mu diff new นะครับh ลบกับ D'Alembertian h mu new ลบ eta mu new diff mu diff sigma diff rho h sigma rho นะครับบวกกับ eta mu nu d Laplacian h นะครับผม โดยที่ h ตัวนี้คือตัวนี้นะครับ index บน 2 ตัวเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ ผมก็เลย ไม่ต้องเขียนมันก็ได้นะครับผม ก็ เพื่อความง่ายนะครับ ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยน coordinate หา gate choice เนี่ยนะครับ ผมขอจัดรูปใหม่ เพื่อความง่ายนะครับ เพื่อความง่าย นะครับ จัดรูปสมการใหม่นิดนึงนะครับ จัดรูปสมการใหม่ ก็คือ ผมจะให้ h mu nu เนี่ยนะครับ ลบกับ1ส่วน2 eta mu nu h เนี่ยนะครับ ให้มีค่าเท่ากับ h mu nu bar แบบนี้นะครับผม ก็คือ เปลี่ยนตัวแปรใหม่พูดได้ง่ายนะครับผม โดยที่ h mu nu bar เนี่ยมีค่าเท่ากับ h mu nu ลบ1ส่วน2 eta mu nu h แบบนี้นะครับ ไอ ตัวแปรแบบนี้เราเรียกว่านะครับ อันนี้เรียกว่า trace tra trace reverse นะครับ verse trace reverse variable นะครับผม อ่ะทำไมมันถึงเป็น trace reverse variable ล่ะ คำว่า trace เนี่ยมันก็คือ ตัวนี้ครับ ตัว h ธรรมดาเนี่ยเราเรียกว่า trace นะครับ ที่มันมี index บนล่างเท่ากันนะครับ เราเรียกว่า trace ของมันนะครับผม ก็คือเอา ไอตัวองค์ประกอบในแนวทแยงของเมทริกเนี่ยเอามาบวกกันนะครับ trace นะครับผม แล้ว trace reverse เนี่ยมันหมายความว่ายังไงล่ะ ก็ ถ้าเราลองหา trace ของ อ่ะ ก็ ลองหา trace นะครับ trace ของไอตัวเนี้ย ไอตัว h bar ตัวเนี้ยนะครับ h bar เนี่ยลองหา trace ของมันดูนะครับ ได้ h bar นะครับ trace ก็คือเอา index บน contract ให้ index บนกับ index บนเนี่ยมันเท่ากันนะครับ ก็แน่นอนนะว่า อันนี้มันจะได้เป็นนะครับจาก ตัวนี้นะครับ trace reverse variable เนี่ยนะครับ ผมจะได้เป็น h mu nu นะครับ ลบกับ1ส่วน2ตรงนี้เป็น h mu nu ตรงนี้นะครับ eta mu mu ตัวเนี้ยนะครับ eta ที่มันมีมิวบนกับมิวล่างเท่ากันเนี่ย มันคือตัวเดลต้านะครับ นี่ แล้วก็คูณด้วยตัว h แบบนี้นะครับโอเค ซึ่งมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ คุณสมบัติของเดลต้าเนี่ยนะครับ ก็คือ มันจะมีค่าเป็น 1 ถ้า index บนกับ index ล่างเนี่ย มันเท่ากันนะครับ มันจะมีค่าเป็น 0 ถ้า index บนกับ index ล่างเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเดียวกันนะพูดง่ายๆนะ แต่ประเด็นก็คือว่าไอตัวเดลต้าตัวเนี้ย ที่มันมี index บนกับ index ล่างเหมือนกันเนี่ยจากนิยามของการ sum ใช่ไหมครับ คือ เราบอกว่าการ sum ใน index notation เนี่ยหรือว่าใน index ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย ถ้า index บนกับ index ล่างมันเหมือนกันเนี่ย ให้เราบอกว่ามันมีการ sum อยู่ในนั้นนะครับผม ก็พูดได้ง่ายก็คือ index mu new mu บนกับ mu ข้างล่างที่มันมี index เหมือนกันเนี่ยนะครับ มันก็คือเป็น sum 0 0นะครับ บวก sum 1 1 บวก sum 2 2 แล้วก็บวกเดลต้า3 3 แบบนี้นะครับ ไอตัวเนี้ยจะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ โดยที่เราบอกว่าไอตัว mu เนี่ยมันมี 0 1 2 3 ใช่ไหมครับ ใน 4 มิติของเรา ดังนั้น ไอตัวเดลต้าที่มันมี index บนล่างเหมือนกันเนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นเลข1นะครับ อันนี้จะกลายเป็นเลข1เดลต้า1 1ก็กลายเป็นเลข1เหมือนกันใช่ไหมครับ จากคุณสมบัติตัวนี้ นะคือเราต้องกระจายมันออกมาก่อน แล้วเราก็ใช้คุณสมบัติไอตัวเดลต้านี่ตัวนี้นะครับ ดังนั้นไอเนี่ยเราจะได้ว่าเราจะได้ทั้งหมด 4 เทอม ก็คือ 1 บวกกัน 4 เทอมนะครับผม โอเค ตรงนี้ผมจะได้เป็น1เป็น 4 นะครับผมตรงนี้ 4 โอเค ดังนั้นผมก็จะได้แล้วนะครับว่า ดังนั้น ไอตัว h mu mu เนี่ยนะครับ หรือว่าตัว h ธรรมดานะครับ mu บน mu ล่างเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวธรรมดานะครับผมอันนี้มันก็จะได้เท่ากับ h ธรรมดานะครับ แล้วก็ ลบ1ส่วน2ไอตัวเดลต้าเนี่ยจะได้เลข4นะครับ แล้วก็ตัว h อันนี้ผมจะได้เป็นh ลบกับ 2h นะครับ อันนี้จะได้เท่ากับลบ h นะครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่มานะครับ ที่เราบอกว่าไอ้ trace reverse เนี่ยคือนั่นหมายความว่าคือ trace ของมันเนี่ย trace ของ ไอตัว h bar เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ ลบของ trace ของไอตัว h ธรรมดานะครับตรงนี้ มันจึงเป็นที่มาของคำว่าชื่อ trace reverse ไงคำว่า reverse ก็คือเครื่องหมายมัน ตรงกันข้ามกับไอตัว h ธรรมดานะครับผม ทำไมเราทำแบบนี้ล่ะ มันง่ายครับ มันง่ายในการจัดรูปเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับว่ามันง่ายยังไงนะครับ ก็เริ่มต้นโดยการ จัดรูปนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเราทราบว่าในสมการไอน์สไตน์เนี่ยมันเขียนอยู่รูปของตัว h ใช่ไหมครับ แล้วก็ h mu nu เนี่ยมันเขียนอยู่รูปนี้นะครับ h แล้วก็ h mu nu เนี่ยนะครับ ดังนั้นผมขอจัดรูปตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ คือจัดรูปไอ้ตัวเนี้ย นี่นะครับ จัดรูปนิดนึง โดยการที่ผมขอ ย้ายเทอมนิดนึงนะครับ ก็คือผมจะย้าย ไอเทอม ไอเนี้ยครับไอเทอมกลางเนี่ยนะครับ1ส่วน2 eta mu nu นะครับ แล้วก็ตัว h เนี่ยนะครับ ผมย้ายไปฝั่งขวานะครับ มันก็จะกลายเป็นบวกใช่ไหมครับ เทอมกลาง แต่ประเด็นก็คือเราทราบว่า ไอเนี้ยนะครับ ตัว h เนี่ยมันมีค่าเท่ากับผมย้ายเครื่องหมายลบไปนะครับ ก็คือลบ h bar ใช่ไหมครับ ตรงนี้ลบ h bar นั้นผมก็เอามันมาแทนค่าในนี้ครับ เอาไอ้ตัวนี้ แทนค่าในนี้นะครับ แทนค่าในนี้นะครับ ดังนั้นผมก็จะได้แล้วนะครับว่า h mu nu เนี่ยมีค่าเท่ากับ h mu nu bar นะครับ บวกกับ ลบลบ1ส่วน2 eta mu nu แล้วก็ h bar พูดได้ง่ายก็คือผมจะเปลี่ยนนะครับ สมการไอน์สไตน์เนี่ยให้อยู่ในรูปของบาร์ทั้งหมดนะครับผม นี่ เราต้องการ ให้ ไอน์สไตน์ equation เนี่ยนะครับ ให้อยู่ ในรูปของ h mu nu bar หรือ h bar เนี่ย ทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูซิว่าหน้าตาของมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม โอเค ก็เริ่มต้นเลยนะครับ ก็แทนค่านะครับ ก็คือแทนค่า โดยการนะครับ แทนค่า h mu nu ด้วย h mu nu bar นะครับลบ1ส่วน2 eta mu nu แล้วก็ h bar นะครับและ ไอตัว h ธรรมดาเนี่ยก็แทนค่าด้วยลบ h bar แบบนี้เลยนะฮะ โอเค ดังนั้นตรงไหนมี h mu nu เนี่ย ให้ แทนค่ามันลงไปได้เลยนะครับ อันนี้เราก็จะได้เป็น ก่อนที่จะแทนได้เนี่ยผมขอจัดรูปเอ็นอีกนิดนึงนะครับ ขอจัดรูปนี้อีกนิดนึง โอเค สมการมันยากไปนะ ผมขอมันต้อง simplify เยอะเยอะหน่อยนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้เลือก gate เลยนะครับเนี่ย อันนี้ผมแค่จัดรูปเฉยๆโอเค ผมขอจัดรูปนิดหนึ่งนะครับ โดยการถ้าสังเกตดีๆเนี่ยไอบาร์ของเราเนี่ย มันเป็น index ล่างใช่ไหมครับ และอันนี้ก็เป็น index ล่าง ดังนั้นผมจะเขียน index ในสมการไอน์สไตน์เนี่ยให้อยู่ในรูปของ index ล่าง 2 ตัวทั้งหมดนะฮะ โดยการเนี่ย เราพบว่ามันมี index ซ้ำตรงนี้ใช่ไหมครับ บนล่างเนี่ย เนี่ยบนล่างเนี่ยนะครับ คือ index ที่มันซ้ำกันเนี่ยผมสามารถดึงขึ้นดึงลงได้นะครับ ผมมีอิสระในการดึงขึ้นดึงลงได้ คือมันซ้ำกันนะครับ ไม่ว่าเราจะ ผมจะไม่กระจายผมไม่กระจายนะครับ ก็คือผมสามารถดึงขึ้นและดึงลงได้นะครับ อันนี้มันจะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2นะครับ diff sigma นะครับ แล้วก็ diff mu นะครับ ไอตัว sigma ข้างบนเนี่ยมันจะลงมาข้างล่างนะครับ แบบนี้นะครับ คือวิธีการสังเกตง่ายๆ ก็คือ index ที่มันเหมือนกันมันจะอยู่บนล่างเสมอนะครับ มันจะอยู่บรรทัดเดียวกันไม่ได้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ index เหมือนกันอยู่ในบรรทัดเดียวกันเนี่ยผิดเลยนะครับ ผิดเลย นั้นอันนี้ index ตัวนี้ขึ้นไปด้านบน index ตัวนี้ลงมาข้างล่าง h index 2ตัวนี้อยู่ข้างล่างอยู่แล้ว ไอตัวนี้ นี้ขึ้นไปด้านบน อันนี้ขึ้นไปด้านบน ตัวนี้ลงมาด้านล่าง อันนี้ลงมาด้านล่างนะครับ บวกกับ อันนี้ไม่มี index อ่ะ ผมก็แทนค่าเลยครับ ผมจะได้ว่า1ส่วน2 diff sigma diff mu นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ ผมก็แทนค่าด้วยตัวนี้เลย h sigma nu bar นะครับ ลบกับ1ส่วน2 eta sigma nu แล้วก็ h bar นี่บวกกับ diff sigma diff nu นะครับ แล้วก็ h sigma mu bar ลบ1ส่วน2 eta sigma mu นะครับ แล้วก็ h bar แบบนี้นะครับ ลบ diff mu diff nu นะครับ h ตัวนี้ก็แทนค่าด้วยลบ h bar อันนี้ก็ลบ สี่เหลี่ยมนะครับ D'Alembertian อันนี้เป็น bar นะครับ mu nu ลบ1ส่วน2 eta mu nu แล้วก็ h bar ลบ eta mu nu diff mu diff sigma diff rho นะครับ แล้วก็ h bar sigma nu sigma nu อะ sigma rho นะครับ ลบ1ส่วน2 eta sigma rho แล้วก็ h bar แบบนี้ อันนี้บวก eta mu nu นะครับ แล้วก็ ลบ h bar อันนี้ทุกตัวอยู่ในรูปของ บาร์ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ผมขอจัดรูป นิดหนึ่งนะครับผมขอจัดรูปนิดหนึ่งผมจะได้ว่า ผมกระจายในวงเล็บเนี่ยกระจายให้หมดเลยนะครับ อันนี้ผมจะได้เป็น sigma diff mu h bar sigma nu นะครับ แล้วก็ลบ1ส่วน2นะครับ eta sigma nu นะครับ แล้วก็ diff mu diff sigma h bar บวก nu บวก sigma h bar sigma nu ลบ1ส่วน2 eta sigma nu diff nu diff sigma h bar นะครับ ลบบวก diff mu diff nu h bar นะครับ บวกกับh bar ตัวนี้ไม่ใช่ Planck constant นะครับ เป็น h แล้วก็ bar ข้างบนนะครับผม ไม่เกี่ยวกับควอนตัมนะครับ โอเคผมถึงไหนแล้วเนี่ยอันนี้เป็นลบนะครับ ลบ D'Alembertian นะครับ h bar ด้านบนแบบนี้แล้วก็ถึงไหนเนี่ย บวก1ส่วน2 eta mu nu นะครับ แล้วก็ D'Alembertian แล้วก็บาร์ข้างบน ลบ eta mu nu diff sigma diff rho h bar แล้วก็ sigma rho บวก1ส่วน2 eta mu nu eta sigma rho นะครับ แล้วก็ diff sigma diff rho h bar ลบ eta mu nu นะครับ แล้วก็ h bar แบบนี้ อันนี้คือผมแค่กระจายเข้ามาเฉยๆนะครับ โอเค พอผมกระจายแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยปั๊บ ผมก็จัดรูปอีกนิดหนึ่งนะครับ โดยการไอเนี้ย eta mu nu เนี่ยeta sigma nu เนี่ย มันคือ metric tensor ใช่ไหมครับ คุณสมบัติหนึ่งของ metric tensor คือ ถ้ามันมี index ที่มันซ้ำกันนะครับมันจะดึง index นั้นนะลงมาเป็น index ล่าง ถ้ามันอยู่ index บนนะครับ จะดึงลงมาเป็น index ล่างก็พูดได้ง่ายก็คือเทอมนี้นะครับไอเนี้ยกับไอเนี้ยมันซ้ำกันใช่ไหมครับ index แล้วก็มันคูณอยู่ด้วย metric tensor นะครับไอเทอมเนี้ยก็คือพูดได้ง่ายคือ metric tensor จะหายไปแล้ว index ล่างเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวนี้นะพูดได้ง่ายนะครับ โอเค ดังนั้นผมจะดึง index ที่มันคูณอยู่กับ metric tensor เนี่ยให้มันลงมานะครับ มีตัวอะไรบ้างล่ะ ก็มีตัวนี้ มีตัวนี้นะครับ มีตัวนี้ แล้วก็มีตัวที่ index ซ้ำกันมีตัวนี้ แล้วก็หมดละนะครับ โอเค ผมจะได้เป็นบวก ไม่ใช่บวกนะครับ เท่ากับ1ส่วน2 Diff sigma diff mu h bar sigma nu นะครับ ลบตรงนี้จะได้เป็น1ส่วน2 diff mu นะครับ index ลงมาข้างล่างนะครับ เป็น diff nu นะ h bar แบบนี้ บวก diff nu diff sigma h bar sigma mu นะครับ ลบ1ส่วน2 diff nu diff mu นะครับ แล้วก็ h bar diff mu diff nu นะ h bar บวกกับ D'Alembertian h bar บวกกับ1ส่วน2 eta mu nu นะครับ h bar ลบ eta mu nu diff sigma diff rho h bar sigma rho นะบวกกับ1ส่วน2 eta mu nu ไอตัวนี้จะดึง index ลงมานะครับ ก็เป็น diff rho diff rho h bar ลบกับ eta mu nu นะครับ แล้วก็ <coughs> แบบนี้นะครับ ก็เราจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีบางเทอมที่มันตัดกันนะครับ นั่นก็คือเทอมนี้นะครับ เทอมสีแดง เทอมนี้สีแดงกว่าสีส้มตรงนี้นะครับ สีแดงดีกว่าเทอมสีแดงตรงนี้ อันนี้คือลบ1ส่วน2 diff mu diff nu ใช่ไหมครับ อันนี้ลบ1ส่วน2 diff mu diff nu เหมือนกันนะครับ mu กับ nu เนี่ยมันสลับที่กันได้นะครับ แล้วก็มันก็เอามาบวกกับเทอมนี้นั้นเราจะพบว่าลบ1ส่วน2ลบ1ส่วน2ก็คือลบใช่ไหมครับลบ1บวกกับลบ บวกกัน1ตรงนี้นะครับ อันนี้เทอมนี้ก็จะตัดกันไปนะครับ มีเทอมไหนอีก มีเทอมไหนอีก เทอมนี้นะครับ เทอมเนี้ยผมขอเขียนใหม่นิดนึงนะครับ เทอมเนี้ยนะครับ ก็คือไอ index ที่มันอยู่บนที่มันอยู่ล่างแบบเนี้ยนะครับ ที่มันซ้ำกันแบบเนี้ย ผมบอกว่าผมนิยามว่าให้มันเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัว D'Alembertian แบบนี้นะครับ ดังนั้นเทอมเนี้ยจะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2 eta mu nu แล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็ h bar แบบนี้นะครับ ก็ถ้าเราลองพิจารณาเทอมนี้นะครับ เอาสีส้มแล้วกันนะครับ สีเขียวครับ พิจารณาเทอมนี้ ตอนนี้เป็นบวก1ส่วน2ใช่ไหมครับ eta mu nu แล้วก็สี่เหลี่ยม h bar อันนี้ก็เป็นบวกเหมือนกันใช่ไหมครับตัวนี้บวก อันนี้ก็เป็นบวก1ส่วน2 eta mu nu แล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วก็ h bar เหมือนกัน แล้วก็เทอมนี้มันเป็นลบใช่ไหมครับ eta mu nu แล้วก็สี่เหลี่ยม h bar เหมือนกัน ดังนั้นเทอมสีเขียวเนี่ยมันก็จะตัดกันไปหมดใช่ไหมครับ โอเค แล้วมีเทอมไหนอีก 1 2 3 4หมดแล้วนะครับ มันจะเหลือแค่ 4 เทอมนะครับ ก็คือ อันนี้จะเท่ากับ1ส่วน2นะครับ แล้วก็ diff sigma diff mu นะครับ แล้วก็ h bar sigma nu บวกกับ diff nu diff sigma h bar sigma mu นะครับ แล้วก็บวกกับเทอมนี้สี่เหลี่ยม h bar mu nu ลบ eta mu nu นะครับ แล้วก็ diff sigma diff rho นะครับ แล้ว h bar sigma rho แบบนี้ผมได้ 4 เทอมนี้ออกมานะครับตรงนี้เป็นลบหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะครับ ไม่เหมือนกันโอเค โอเค ผมเขียนเครื่องหมายผิดนะครับ ตรงนี้เป็นลบนะครับ ก็คือเนี่ยเป็นลบนะครับ โอเค ดังนั้นเทอมนี้ก็เป็นลบ โอเค อ่ะ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สมการของไอน์สไตน์ของเราตัวเนี้ยลดรูปเหลือแค่ 4 ตัวแล้วนะครับ จากการเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนตัวแปรเฉยๆนะครับ เปลี่ยนเป็น trace reverse variable เนี่ยจาก 1 2 3 4 5 6 ตัวเนี่ยเหลือแค่ 4 ตัวนะครับตัวนี้ถือว่าก็โอเค โอเคกว่าเดิมนะครับ โอเคกว่าเดิมนิดนึงนะครับอันนี้เหลือ 4 ตัวนะครับ G mu nu เนี่ยในตัวแปรของ traceless variable เนี่ยเราได้แล้วนะฮะผมตรงนี้ก็คือเป็น Einstein tensor นะครับ ในรูปแบบตัวแปร traceless variable นะ trace reverse ไม่ใช่ traceless trace reverse variable นะครับผมจาก 6 ตัวเหลือ 4 ตัวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา transform กันนะครับ transform ก็คือจะเปลี่ยน coordinate นะครับ อันนี้ติดไว้ตรงนี้นะครับว่าคราวหน้านะครับเราจะมาแปลง coordinate กันนะครับ แปลง gauge transformation นะพูดง่ายๆนะครับ แปลง gauge transformation X mu เท่ากับ x mu บวก psi mu นะครับ แล้วจะหาไอตัว psi mu ที่เหมาะสมนะครับ ที่เหมาะสมนะครับ ที่ทำให้สามารถแก้สมการไอน์สไตน์ได้นะครับ ที่ทำให้สามารถแก้สมการไอน์สไตน์ equation ได้นะครับ แล้วผลเฉลยของมันเนี่ย ก็คือสมการคลื่นนั่นเองนะครับ ผลเฉลยคือสมการคลื่นนะครับ เราจึงเรียกมันว่าเป็น gravitational wave นะครับผมมันมาจากตรงนี้นั่นเองนะครับ